ลบบวกข้าวลบบวกเอโซ่ค่าหัวห้าหบเจ็ดค่าค่ายลบค่ายปิดตาตาปิดทะลุบอดี้วันข้างหลังของเราได้แต่คำกองไม่บอกคำเฉลยลบเลยลบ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 เจ็ดเจ็ด หน้าล่างขวาล่าวาล่างขวาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโย่วาล่างขวา้า ไอ้ไอ้ที่ที่ต่อที่ขบี้ตัดดีดีวราเอาไหมครับเตา้าเล็กค่ะที่ไา้ล้เนอะล็อกอือซีซาร์สวยมากครับแต่สไลด์ทตมาน่เลกวยต้นอาชานับโรทุบ้านเล่้อง it. Let's go. Two five, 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 five.